ใน อี พี นี้เราจะมาเว้าเรื่องธุรกิจน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าที่อาจจะเว้าได้ว่าเป็นอาหารประจำชาติของคนลาวที่คนลาวสามารถเฮ็ดกินเองได้แต่เชื่อบ่ว่าประเทศลาวนำเข้าน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าจากประเทศไทยปีหนึ่งหลายล้านบาท
The Fact Laos.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Fact ซึ่งว่าเป็นรายการลูกของรายการ Time to Share ซึ่งจะมาอัปเดตข่าวข่าวของประเทศลาวทุกๆวันเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เราจะมานำเสนอเรื่องของน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าที่อ่ากำลังโด่งดังในปัจจุบันและก็อัตราการเติบโตทางด้านธุรกิจนี่แบบก้าวกระโดดและก็มีคนดังหลายคนที่หันมาสร้างแบรนด์น้ำปลาแดกเพื่อขายภายในไทยและก็ส่งออกนำเนาะซึ่งว่าอ่าปลาแดกนี่เนาะคนลาวนี่บริโภคมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่เนาะคนลาวบ่มีแบรนด์ที่ดังๆที่ขายภายในลาวและก็ส่งออกเนาะฉะนั้นเนาะตอนนี้คนลาวเฮาก็ควรจะไต่ตองและก็คิดเนาะถ้าว่าเห็นคนไทยเฮ็ดแล้วมันได้เนาะคนลาวก็ควรที่จะเฮ็ดนะแล้วก็ส่งออกเพราะว่าคนลาวเฮามีความถนัดเนาะในเรื่องของการเฮ็ดปลาแดกเพราะว่าปกติแล้วคนลาวเฮาก็เฮ็ดกินเองและก็อีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบของเฮามันก็มีหลายย้อนอย่างเฮามีแม่น้ำหลายสายที่ว่าสามารถหาปลาได้โดยที่ว่าเฮาบ่ต้องใช้ต้นทุนหยังหลายบ่ต้องเลี้ยงปลาเพื่อมาเฮ็ดปลาแดกเฮาแค่ไปหาปลาตามน้ำธรรมชาติแล้วก็มาเฮ็ดปลาแดกเพื่อขายภายในก็ได้เนาะหรือว่าส่งออกและปลาแดกนี่ถามว่ามันเป็นของประเทศใดประเทศหนึ่งบ่เพราะว่าเราเนี่ยบริโภคหลายแต่มันบ่แม่นเนาะบ่แม่นของคนลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันเป็นวัฒนธรรมการกินที่ใช้ร่วมกันมานานปลาแดกหรือว่าปลาร้าเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่บูฮานมาแล้วเนาะมันเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ว่าสืบทอดกันมานานซึ่งว่าเริ่มต้นจากชาวมอญและก็ชาวเขมรที่เป็นกลุ่มคนแรกๆที่คิดค้นการหมักปลาด้วยเกลือและก็ห้ำอ่อนซึ่งเป็นการถนอมอาหารที่กินยาวนานและก็เป็นเครื่องปรุงรสที่มีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์ในปัจจุบันประเทศใดที่ยังบริโภคปลาแดกหมายความว่าประเทศนั้นเคยเป็นทางผ่านของอารยธรรมของมอญและก็เขมรมาก่อนฉะนั้นปลาแดกบ่แม่นของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เป็นวัฒนธรรมการกินที่ใช้ร่วมกันมานานแต่ว่าบางประเทศเขาเจ้าก็บ่ได้รับความนิยมและปลาแดกก็ค่อยๆหายไปเนาะแต่ว่าสำหรับลาวและไทยเนี่ยก็ยังบริโภคปลาแดกคือเก่าบ่แม่นแต่ลาวเนาะเวียดก็มีพม่าก็มีกัมพูเชียก็มีแล้วก็อินโดมาเลก็ยังบริโภคคือเก่าแต่ว่าสำหรับสิงคโปร์เนี่ยบ่แน่ใจว่าคนดั้งเดิมของสิงคโปร์เนี่ยเขาสิใส่บ่บ่น่าจะใส่เนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ใหม่ๆที่เขาไปอยู่ในสิงคโปร์บ่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยหรือว่าคนแถบๆเฮานี่แหละเขาไปอยู่ในสิงคโปร์เขาเจ้าก็มีการบริโภคน้ำปลาแดกคือกันเพราะว่าในสิงคโปร์ก็มีขายน้ำปลาแดกคือกันแต่ว่าจะเป็นสินค้าของไทยบ่แม่นของลาวเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งข้อมูลคร่าวๆเนาะคือประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่บริโภคปลาแดกมาอย่างต่อเนื่องและก็มีอัตราการบริโภคหลายกว่าประเทศอื่นๆถ้าเทียบใส่กับจำนวนประชากรเพราะว่าคนลาวมีแต่เจ็ดล้านปลายคนเจ็ดล้านปลายคนนี่เคยกินปลาแดกทั้งหมดอยู่แล้วเนาะและก็คนลาวบริโภคปลาแดกในทุกภาคทุกครัวเรือนแทบจะเป็นอาหารประจำชาติถ้าเทียบกับการบริโภคเป็นแต่ละภาคในภาคกลางและภาคใต้จะมีการบริโภคปลาแดกหลายกว่าภาคเหนือเพราะว่าคนเหนือส่วนใหญ่เขาบ่นิยมใส่ปลาแดกทั้งแม้ว่าจะมีการบริโภคแต่ส่วนใหญ่ก็ยังใส่ในปริมาณที่น้อยเพราะว่าคนทั้งภาคเหนือส่วนใหญ่จะมาจากทางฝั่งจีนและก็ฝั่งเวียดนามส่วนใหญ่แล้วเขาเจ้าจะบ่นิยมประเภทนี้เนาะคือปลาแดกส่วนใหญ่เนาะจะได้รับความนิยมในภาคกลางภาคใต้ของลาวและก็ภาคอีสานของไทยเนาะที่ว่านิยมกันใส่และบัดนี้เนาะมันน่าเสียดายอยู่บ่อนว่าเนาะทุกมื้อนี้นี่ปลาแดกมันกลายเป็นสินค้าที่คนลาวนำเข้าปีหนึ่งหลายล้านบาททั้งๆที่คนลาวเฮานี่นะฮู้วิธีการเฮ็ด ปลาแดกเนาะ ฮู้วิธีการเฮ็ดปลาแดกปลาแดกแซ่บเนาะโดยเฉพาะทางภาคใต้ของเฮานี่ว่ามันเอื้ออำนวยความสะดวกเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์มันมีแม่น้ำใหญ่หลายสายแล้วก็หาปลาได้ง่ายแต่ว่าการเฮ็ดปลาแดกถึงแม้ว่าจะมีการเฮ็ดหลายแต่บ่ถึงขั้นว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ส่งออกได้เนาะก็จะส่งมาขายแต่ในเมืองใหญ่ในเขตตัวเมืองสะหวันนะเขตนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าหลวงพระบางแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเขตภาคกลางและก็ภาคใต้นี่แหละเนาะภาคกลางที่ว่าบริโภคปลาแดกหลายๆเนี่ยก็คืออยู่นครหลวงเวียงจันทน์ของเฮานี่ล่ะ และบัดนี้ลาวเฮามันมีท่าแฮงหลายเนาะเพราะว่าเฮามีแม่น้ำใหญ่เนาะก็คือมีแม่น้ำคองนี่ตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีแม่น้ำเล็กน้อยที่ว่าสร้างเขื่อนกันอยู่หั่นหลายเนาะคันเว้าเรื่องความอุดมสมบูรณ์เรื่องของธรรมชาติปูปลาในน้ำเนี่ยมันมีหลายที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบในการปรุงแต่งปลาแดกแต่ว่าเนาะมันบ่มีคนที่ว่าจะมาลงทุนแบบใหญ่ๆให้มันเป็นอุตสาหกรรมนำปลาแดกที่อ่าเฮ็ดเนาะบริโภคภายในประเทศมันมันเหลือแล้วส่งออกเนาะแทนที่เขาจะนำเข้าแบบในปัจจุบันเนาะคือการเฮ็ดนำปลาแดกอยู่ไทย กะมันมีโรงงานเนาะมันมีโรงงานที่เขาเจ้าหับเฮ็ดนำปลาแดกอยู่แล้วผู้ใดอยากสร้างแบรนด์ก็คือไปหาโรงงานนี่แล้วเขาเจ้าก็ผลิตให้เนาะอยากได้รสชาติแบบใดแบบใดเขาเจ้ามีให้เลือกอยู่แล้วมีแต่ไปเสี่ยวหรือว่า คนใดที่ว่าอยากสร้างแบรนด์แล้วก็อยากให้รสชาติมันเป็นของตัวเองก็คือไปคิดสูตรมาแล้วก็ให้โรงงานนี้ผลิตให้ก็ได้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนาะจะไปเลือกที่โรงงานเลยแล้วก็เห็นคนดังของไทยหลายคนที่ว่าไปสร้างแบรนด์แล้วก็ออกมาประสบความสำเร็จแน่ล้มเหลวแน่เนาะแม้แต่นางงามของไทยในปัจจุบันมิสแกรนด์ก็ยังมีนำปลาแดก เนาะอันนี้มันคือธุรกิจและคนก็กำลังให้ความสนใจกับเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างนึงมันก็เป็นเทรนด์คือเดี๋ยวนี้เนาะคนเราถามว่ามีการผลิตบ่ก็ผลิตอยู่พอเห็นประเทศอื่นเขาเฮ็ดแล้วมันได้เด้เนาะคนลาวก็เน็ตไอดอลเน็ตไอดอลยังนักธุรกิจยังก็เริ่มเฮ็ดแล้วแต่ว่ามันขนาดน้อยและอีกอย่างหนึ่งคันเว้าเรื่องการยอมรับเนาะเรื่องการยอมรับเรื่องผลิตภัณฑ์ของคนลาวมันยังบ่ได้รับการยอมรับพอเท่าใดฉะนั้นเนาะเฮ็ดมันก็บ่สู้แบรนด์ของต่างประเทศที่ว่ามันโด่งดังอยู่แล้วอีกอย่างนึงถ้าเทียบกันแท้ๆเทียบใส่รสชาติก็บ่แพ้เขาเนาะเพราะว่ารสชาติเขานี่มันโอเคกว่าและก็มีหลากหลายกว่าเวลาเขาใส่ก็รู้สึกว่าถูกปากหลายกว่าเรื่องความสะอาดเรื่องอิหยังก็ของเขาน่าจะดีกว่าบ่แม่นว่าย่อยันประเทศตัวเองเนาะแต่ว่าเราต้องพัฒนาให้มันสู้เขาได้ถ้าว่าอยากสู้เขาแบบให้มันง่ายขึ้นก็คือบ่ต้องเอาสินค้าเขาเจ้าเข้ามาขายแล้วก็เร่งส่งเสริมภายในให้ผลิตหลายขึ้นให้มันเพียงพอกับความต้องการของภายในถ้าว่ามันเพียงพอแล้วก็ส่งขายประเทศเขาก็ได้ถ้าว่าของเขามันเฮ็ดแหละแซ่บพอที่จะสู้กับประเทศเขาได้ คือปลาแดกมากลายเป็นธุรกิจและก็สร้างรายได้มหาศาลในปัจจุบันให้ประเทศไทยปีหนึ่งบ่ต่ำกว่าแปดร้อยล้านบาทในแต่ละปีเนาะอันนี้เดี๋ยวเราเบิ่งในต่อไป คือเมื่อก่อนเนาะคือปลาแดกนี่มันอาจจะเป็นอาหารที่หลายคนรังเกียจย้อนอย่างย้อนว่าเบิ่งแล้วมันบ่สะอาดมันมีนอนมันมีหยังแต่ว่าในปัจจุบันขั้นตอนและวิธีการต่างๆเนาะผ่านการพาสเจอไรซ์มันก็เห็นให้การบริโภคมันง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้นกินมันบ่แห้งคือแต่ก่อนเบิ่งแล้วก็ถูกลักษณะอนามัยหยังก็สบายเฮ็ดให้คนบริโภคแล้วก็สบายใจแต่ว่าตอนนี้เนาะปลาแดกมีขายอยู่ทั่วทุกมุมโลกย้อนหยังส่วนใหญ่แล้วเนาะที่มันมีขายอยู่ทั่วทุกมุมโลกก็คือประเทศไทย ที่มีคนไทยไปอยู่แต่ละประเทศประเทศเนาะเขาเจ้าก็ส่งสินค้าของไทยนี่ไปขายอยู่ทั่วทุกมุมโลก คือในปัจจุบันปลาแดกของไทยนี่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกเพราะว่าอเมริกายุโรปแม้แต่เอเชียของเฮาก็มีขายอยู่ทั่วทุกประเทศเนาะก็คือมีพี่น้องหลายคนเวลาไปซื้อสินค้าเนาะอยากได้สินค้าอย่างมีหมดเลยเพราะว่าสินค้าไทยบ่เฉพาะแต่น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าเนาะแต่ว่าสินค้าอื่นสินค้าอุปโภคมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกแท้ๆเนาะ และในปัจจุบันเนี่ยเนาะอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนแท้ๆก็คือเรื่องของคนดังที่ว่าหันมาผลิตน้ำปลาแดกหลายขึ้นเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ง่ายก็คือเฮาว่าแหละมันมีโรงงานอยู่แล้วอยากอยากได้แบรนด์ของตัวเองก็คือมีแต่เข้าไปโรงงานแล้วก็เลือกรสชาติอยากได้แบบนี้ออกแบบแพคเกจจิ้งแป๊บเดียวเนาะใช้เวลาแป๊บเดียวเพราะว่าเขาเจ้ามักไว้อยู่แล้วเดี๋ยวถ้าว่าเฮาบ่คิดสูตรเป็นของตัวเองนะมันจะง่ายเนาะก็คืออ่ามันมีโรงงานที่รองรับการสร้างแบรนด์เนาะก็คือเขาเจ้าผลิตไว้อยู่แล้วแล้วก็มีแต่มาออกแบบแพคเกจจิ้งให้มันเป็นของเฮาเองแล้วก็ไปเลือกรสชาติเป็นของเฮาเองเฮามักแบบใดก็บอกเขาเจ้าผลิตให้ก็เลยง่ายฉะนั้นเนาะคนดังหลายคนก็เลยว่าหันมาเฮ็ดธุรกิจน้ำปลาแดกหลายขึ้นแล้วก็ล่าสุดที่เห็นก็คือนี่แหละนางงามเนาะมิสแกรนด์ของไทยก็มาเฮ็ดอ่าปลาแดกเนาะอันนี้ก็ก็ดีมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่มันสร้างรายได้ไวๆเนาะและอีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องของกระแสของอ่าการบริโภคเรื่องของตำและก็ยำเนาะที่ว่ามันเป็นกระแสหลายในโซเชียลนี่เฮ็ดให้คนทั่วไปหันมาบริโภคปลาแดกหลายขึ้นเพราะว่าปลาแดกนี่เป็นปัจจัยหลักที่เฮ็ดให้ตำหรือว่ายำแซ่บเนาะถ้าปลาแดกแซ่บตำก็แซ่บยำก็แซ่บเนาะฉะนั้นจึงเฮ็ดให้อัตราการเติบโตของธุรกิจน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าเนี่ยมันก้าวกระโดดคือเขาจะมาส่องรายได้ของคนดังเนาะแต่ว่าเป็นคนดังอยู่ไทยเพราะว่าอยู่ลาวเฮานี่ตัวเลขบ่มีแน่นอนเนาะก็คือแบบว่ามันเป็นธุรกิจน้อยๆแต่เขาจะมาส่องรายได้ของคนไทยเนาะคนดังของไทยเอาเอาสี่คนซะเอาไม้พิรมพรแล้วก็เอาของอ่ามัมจงมกแล้วก็บัวขาวแล้วก็สุนารีคือเฮามาเบิ่งของไม้พิรมพรชื่อแบรนด์ของเราก็คือแซ่บไม้ตัวนี้นี่ดังเกือบว่าที่สุดของไทยเพราะว่าส่งขายต่างประเทศหลายแล้วก็โกยรายได้ปีหนึ่งมหาศาลสำหรับเราคนเดียวเห็นบ่ส่งหลังๆเราบ่ค่อยฮ้องเพลงเราจะไปเฮ็ดธุรกิจอยู่กับส่วนหลายขึ้นเนาะคือแซ่บไม้ของไม้พิรมพรนี่รายได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดได้รายได้จำนวนสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนบาทสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนบาทต่อปีรายได้ทั้งหมดภายในปีสองพันยี่สิบเอ็ดและก็นำปลาแดก เอ็ม ยู เอ็ม ก็คือมัมของมัมจกมกเนาะรายได้ปีสองพันยี่สิบอยู่ที่สามสิบสองล้านเก้าแสนบาทเนาะสามสิบสองล้านเก้าแสนบาทอันนี้มูลค่านำนำปลาแดกและบัดนี้ของนักมวยเนาะก็คือของบัวขาวบัญชาเมฆรายได้ปีสองพันยี่สิบอยู่ที่สิบล้านบาทเนาะสิบล้านบาทและนำปลาแดกของสุนารีรายได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดอยู่ที่หกล้านเจ็ดแสนบาทเนาะอันนี้คือธุรกิจหนึ่งของเขาเจ้าซื่อๆที่จริงเขาเจ้ามีหลายธุรกิจเนาะเฮาก็ฮู้กันอยู่และย้อนว่าแบบนี้แหละหลายคนจึงหันมาเป็นเจ้าของแบรนด์นำปลาแดกหลายขึ้นย้อนอย่างอัตราการเติบโตของธุรกิจตัวนี้เนาะรายได้ของตัวนี้มันเติบโต อ่าแบบก้าวกระโดดแท้ๆเนาะก็ประมาณ สองถึงสาม ปีหลังนี่ที่ว่าได้รับความนิยมหลายแบบนี้ในช่วงที่ผ่านมาก็บ่หลายปานใดแล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นๆของอันอ่าเน็ตไอดอลคืออีสานพาสวบเนาะตัวเลขยังบ่ชัดเจนเทื่อเฮาเลยบ่ได้เอามานำเสนอตัวนั้นก็ดังแล้วก็รสชาติก็โอเคคือรสชาติของอันไม้พิรมพรนี่เนาะตัวแซ่บใหม่นี่ก็โอเคถูกปากแต่ว่าราคาอยากสูงเวลามาขายในลาวนี่ราคาจะสูงกว่าแบรนด์อื่นๆคือที่คนลาวกินหลายสุดน่าจะเป็นแบรนด์ของแม่บุญล้ำเนาะน่าจะเป็นแบรนด์ดั้งเดิมเนี่ยแม่บุญล้ำที่คนลาวกินหลายและราคาก็บ่สูงหลายรสชาติก็กินได้แต่ของไม้พิรมพรนี่ราคาอยากสูงหลายเนาะสูงกว่ากว่าโตอื่นๆคือตอนนี้เนาะปลาแดกของไทยโกอินเตอร์ไปทั่วโลกคือเฮาว่าแหละทั้งในยุโรปทั้งอเมริกาทั้งในเอเชียก็แม่นเข้าตีตลาดทั้งหมดเลยและเมื่อบ่นานมานี้สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยข้อมูลว่าประเทศไทยมีการผลิตปลาแดกปีหนึ่งบ่ต่ำกว่า สี่หมื่น ตัน ทั้งบริโภคภายในและก็ส่งออกเนาะซึ่งว่านำเงินเข้าประเทศอีกปีหนึ่งบ่ต่ำกว่าแปดร้อยล้านซึ่งว่าแปดร้อยล้านนี่เป็นการอ่าเป็นข้อมูลในปีสองพันสิบแปดเป็นต้นมาและคาดว่าในในปัจจุบันนี้เนาะก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะน่าจะเกินพันล้านบาทสำหรับรายได้จากการจำหน่ายนำปลาแดกหรือว่านำปลาร้าไปยังต่างประเทศและหนึ่งในนั้นก็คือประเทศลาวพอเขาได้ฟังข่าวจังซี่เนาะสำหรับคนลาวเฮาหลายคนก็อาจจะรู้สึกเนาะแทนที่ว่าธุรกิจตัวนี้มันน่าจะเป็นของคนลาวย้อนหยังย้อนว่าเฮานี่อยู่กับปลาแดกมาตั้งแต่ดนนะคือคืออยู่ไทยนี่ยอมรับว่าการบริโภคปลาแดกนี่ก็มีหลายอยู่แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะอยู่ในภาคอีสานคนอีสานกับคนลาวก็คือกันนี่แหละเนาะบริโภคปลาแดกมาตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันแล้วก็เดี๋ยวนี้เขามาตีมูลค่าเนาะเพิ่มมูลค่าให้กับปลาแดกหรือว่าปลาร้าเนี่ยมันสูงขึ้นหลายแล้วก็สร้างความร่ำรวยให้หลายคนสร้างรายได้เข้าประเทศแต่ว่าในขณะที่ว่าลาวเฮานี่ยังไปบ่ฮอดไสอยู่เนาะก็เริ่มมีแบรนด์น้ำปลาแดกของลาวเพิ่มขึ้นแต่ว่ามีย้อนหยังย้อนว่าอันนี้แหละเห็นประเทศอื่นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดตามเขาถึงแม้ว่ามันสู้เขาบ่ได้แต่มันก็ยังมีส่วนแบ่งการตลาดที่ที่มีอยู่ยังมีส่วนแบ่งการตลาดนะมันอาจจะบ่สูงอยู่แต่ก็มีอยู่นะก็ยังเป็นโอกาสอยู่ฉะนั้นหลายคนก็หันมาเฮ็ดน้ำปลาแดกหลายขึ้นและในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นหลายคนที่เฮ็ดน้ำปลาแดกประสบความสำเร็จและเจ๊งแน่เนาะย้อนหยังย้อนว่ารสชาติมันบ่ถูกปากคนลาวเท่ากับสินค้าที่มาจากไทยและบัดนี้คือลาวเฮานี่เนาะเฮาฮู้เด้ฮู้ว่าขั้นตอนการเฮ็ดปลาแดกวัตถุดิบเฮาก็หาได้ง่ายเนาะถึงแม้ว่าเฮาบ่มีทะเลก็ตามแต่ว่าปลาน้ำจืดก็เฮ็ดปลาแดกได้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเฮาก็เอาแต่ปลาน้ำจืดในการเฮ็ดปลาแดกและบัดนี้เฮานี่มันมีน้ำใหญ่หลายสายคือเฮาว่าแหละทั้งเขตภาคใต้ของเฮานี่แห่งอุดมสมบูรณ์เรื่องปูปลานี่แห่งหาได้ตามธรรมชาติโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องเลี้ยงฉะนั้นมันบ่มีต้นทุนที่จะมาเลี้ยงปลาเพื่อเอามาเฮ็ดปลาแดกเฮาหาปลาธรรมชาติมาเฮ็ดเลยก็แห่งดีนะลดต้นทุนเฮาและบัดนี้คันว่ามีการส่งเสริมให้คนลาวเฮาเฮ็ดจริงจังเฮาเชื่อว่าเฮามีแบรนด์ดีๆส่งออกได้เนาะถ้าว่ามีแหล่งทุนที่มา support ในเรื่องของการสร้างโรงงานหรือว่าสร้างมาตรฐานต่างๆให้เป็นที่ยอมรับทั้งภายในยอมรับทั้งต่างประเทศและก็ส่งออกและเฮาก็จะมีรายได้จากตัวนี้นำแทนที่เฮาจะไปลงทุนใส่ในแบบอ่าโครงการใหญ่ๆเนาะที่มันได้เงินซ่านี่เฮาหันมาใส่กับธุรกิจที่มันอาจจะบ่ใหญ่แต่ว่ามันสร้างรายได้เนาะมันก็สิมีเวียกเฮ็ดงานทำเนี่ยรายได้ก็สิเข้าประเทศเฮาแล้วก็ส่งเสริมนี่แหละ อ่าธุรกิจภายในให้มีการส่งออก อันนี้ก็คือข้อมูลที่เฮาเก็บมาฝากย้อนว่าเฮาเบิ่งแล้วเนาะคนลาวเฮาน่าจะมีการตื่นตัวกว่านี้สำหรับเฮาเองก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าเนาะว่าเรื่องทุนเรื่องฮ้อนแล้วก็บ่เรื่องความสะดวกเนาะเฮาก็บ่สะดวกที่จะนะเพราะว่าเฮาก็บ่มีทุนที่จะไปเฮ็ดที่จริงก็คิดได้แต่ดนแหละแต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดซื่อๆเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีทุนและอีกอย่างหนึงก็คืออยู่ลาวนี่มันบ่สะดวกคืออยู่ไทยอยู่ไทยมันมีโรงงานที่รองรับอยู่แล้วในการผลิตแบรนด์หั้นนะแต่ว่าอยู่ลาวนี่บ่มีถ้าอยากเฮ็ดก็คือเฮ็ดเองแล้วก็มาต้มเองแล้วก็เนาะเฮ็ดทุกอย่างแพ็กเกจหยังก็เฮ็ดเอง มันก็เลยยากอยู่ลาวคือคนที่เฮ็ดนี่ส่วนใหญ่เขาก็ไปเฮ็ดอยู่ไทยแล้วก็มาขายอยู่ลาวคือเก่าเนาะฉะนั้นรสชาติมันก็บ่ต่างหยังกับของไทยแต่ว่าเรื่องการยอมรับเนาะมันมันบ่สู้ไทยอยู่แล้วคือคนไทยนี่เขาใช้คนดังมาเฮ็ดมันก็เลยว่าเข้าตลาดได้ไวแต่สำหรับคนลาวนี่เฮ็ดมาแล้วเข้าตลาดบ่ได้คนลาวบ่ยอมรับก็เจ๊งไป และทั้งหมดก็คือสาระน่ารู้ที่เฮาเก็บมาฝากหวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆและทั้งหมดก็คือสิ่งที่เฮาอยากจะนำเสนอสำหรับท่านที่กำลังเบิ่งรายการอยู่ถ้าคิดว่ารายการเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากให้กำลังใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือว่าเป็นช่องทางเดียวที่จะเห็นให้ทีมงานและเฮามีกำลังใจในการผลิตรายการดีๆต่อไปเรื่อยๆและสำหรับท่านใดที่ว่าอยากมีส่วนร่วมกับรายการอยากเพิ่มเติมข้อมูลอยากแนะนำหัวข้อก็ฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาแล้วเฮาจะเข้าไปตอบด้วยตนเองสำหรับท่านที่อยากรู้จักกับเฮาเป็นการส่วนตัวอยากโอ้ลมทักทายก็ทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe for more video.